ทาครีมยี่ห้ออะไรทำไมดำจังเลยอ่ะ
ผม
ทาไล่ยุงใช่ไหม แล้วยุงมันหนีไหม อ๋อแต่ยุงหนีแต่แมงวันตอมใช่ไหม
แม่วันทอง
อ๋อแมงวันมาตอมแทน อืม สวัสดีครับ พบกับผมเชิบเชิบกินเที่ยวฮา วันนี้จะพามาดู สายสมร สายสมรทำอะไร
เรื่องอะไรเนี่ย
อันนี้กำลังซ่อม หรือว่ากำลังหรือ เป็นช่างซ่อมหรือช่างรื้อ
มันทำเป็นแบบบ้านไม้งานบ้านไม้
เป็นบ้านไม้เหรอ
เราไปขึ้นไปชั้นสองอะระวังนะ กง
อ๋ออันนี้กำลังจะทำบ้านไม้เป็นชั้นสองเหรอ
แบบเป็นแผง
อ๋อ วิธีทำบ้านไม้เป็นชั้นสองก็ทำแบบนี้ใช่ไหม แล้วมันจะออกแบบยังไงอ่ะ ตอกตอกอย่างนี้แล้ว มันจะกลายเป็นบ้านชั้นสองได้เหรอ
มันเลิก
อ๋อ
เลิกคิด
อะไรนะ
มันช้ามันเลิกคิด มันช้าจริง เจอที่
วันนี้ จะแก่ได้ไหมเนี่ย แก่ได้ไหมวันนี้
ได้ โอ้โห
อ้าวออกแล้วเนี่ย แล้วทำไงต่อ สำหรับใครที่ต้องการรื้อต้องการ ทำลายนะครับ บอกเขาได้ สายสมร รับรื้อทุกอย่างครับ รื้ออย่างเดียวครับ ซ่อมไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาเกิดมารื้อ เกิดมาเพื่อรื้อ มีอะไร ที่มันใช้ได้ใช้ไม่ได้ครับ พังให้ได้นะ ใครต้องการพังอยากจะให้ไปพังอะไรครับ ของดีของไม่ดีพังได้ทุกอย่างนะครับ ปรึกษาได้สายสมร <laughs> อันนี้จะเลือกทองแดงใช่ไหมเนี่ย เอาทองแดงมาทำอะไร เอาไปล่อฟ้าใช่ไหม ล่อฟ้าให้ฟ้าผ่าอะไรไหม
ใช่ไหม
หรือว่าจะไปทำสายล่อฟ้า
ไม่
อาชีพของเขาเลยครับเนี่ย อาชีพลือ เพื่อเอา ทองแดงเอาเหล็ก ไปขาย
มีรูปมันหายไปในกล้องเคยเห็นว่าเขาถ่ายรูปแล้ว รูปมันหายไปในกล้อง
พอถ่ายรูปแล้วรูปมันหายไปในกล้องเหรอ
เขาถ่ายติดกันเนี่ยสี่คน
สี่คนเหรอ
สี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ออกมามีสามคน
อ๋อเหลืออยู่สามคน
คนหายไปไหนไม่รู้
อีกคนหนึ่งหาย
ผมว่าโดนขโมยไป
อ๋อหายเพราะโดนขโมยไป
คน
อ๋อคนหนึ่งโดนขโมยไป โอ้มหัศจรรย์นะเนี่ย
แปลก
เป็นเรื่องที่ลึกลับเลย
ผมเลยมาเล่า
ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน ถ่ายรูปสี่คนหายไปคนหนึ่ง เป็นไปได้ไงอ่ะ
เป็นที่คนถ่าย
อ๋อเป็นที่คนถ่ายใช่ไหม อ๋อ วันนี้กินข้าวกับอะไร
น้ำพริก
ฮะ พูดดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
น้ำพริกสิจ๊ะ
ฮะ
น้ำพริก
น้ำพริก
น้ำพริกน้ำพริก
น้ำพริกไม่ใช่น้ำพริกนะ อ๋อโอเค
จ๊ะ
ถ้าน้ำพริกมันก็พลิกไปพลิกมาใช่ไหม ถ้าน้ำพริกมันก็จะ เผ็ดใช่ไหม อ๋อโอเค รู้เรื่อง กินน้ำพริกนี่มีข้าวด้วยไหม
นะ
มีข้าวด้วยไหม
เอาหม้อ มีข้าวมีปลา
อ๋อมีปลาด้วย
ร้อย
ข้าวนั้นว่ากินข้าวกับน้ำพริก แล้วปลามาจากไหนอ่ะ ปลาลอยมาใช่ไหม ปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาทำไมไม่รู้ กินปลาแต่ว่า กินตอนแรกกินน้ำพริกเนาะกินน้ำพริกแต่ว่า ไม่รู้ว่าปลาอะไรใช่ไหม สงสัยว่าไม่ได้กินปลา
เดี๋ยวเวลาเราไปถามเนี่ย
เรามีเวลาเดี๋ยวไปถามใช่ไหม อ๋อ ถามบอกว่า กินข้าวกับปลาอะไร มีแฟนกับเขายัง ฮะ มีแฟนกับเขายัง
สบู่ไม่มี
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
สบู่ยังไม่มี
อ๋อสบู่ยังไม่มี
อืม
โอ้ ขนาดแฟนขนาดสบู่ยังไม่มีนับภาษาอะไรจะมีแฟนใช่ไหม อันนั้นทาเพื่ออะไร
ไล่ยุง
อ๋อไล่ยุงเหรอ ถ้ายุงมันไม่ไปอ่ะทำไงอ่ะ
ปล่อยให้ไป
เขาทาแล้วไล่ยุงได้ใช่ไหม เออดีเนาะ ทาเพื่อไล่ยุงทำไมมันดำดำอย่างนั้นอ่ะ
น้ำมัน
มือดำ
น้ำมันอะไร
<laughs> อ๋อ นะ
ที่ น้ำมัน
แกะเสร็จยังทองแดง
หมุนต่อ โอ้
พูดอะไรตลกตลกให้ฟังหน่อยได้ไหม
ใจเย็นนะ
ใจเย็นเลยใช่ไหม เอาแล้วหันหน้าออกกล้องได้ไงเนี่ยถ่ายกล้องอยู่
นี่ มันออกลูกเนี่ยเห็นไหมมันออกลูก
อันนี้คืออะไร
ลูกหมุน เนี่ย เห็นไหม
อ๋อหมุนวืดวืดเลยเหรอ เออ
เก็บ
อันนี้มันคงไม่หมุนแล้วแหละนะ
ไม่หมุนแล้ว
เพราะว่ามันแก่มันออกจนหมดแล้ว
ตัวเล็กหมุน ติดบนอะไรนะ
หืม
เนี่ย มีสามหุ่นนี่แหละหนึ่ง สองสามตัวเล็ก แล้วหมุน
อืม
เห็นไหม
อ่า มันวืดวืดเลยนะ
ดูที่เต็ม
อืม
จะไปล้อไปบ่อยว่าดุ
เออ ไม่รู้พูดอะไรไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่ได้ยิน ทำตลกตลกให้ดูหน่อยดิ
ไม่ดู
พูดตลกให้ฟังหน่อย ติดต่อสาวให้เอาไหม
ครับ
เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
อืม
เป็นตุ๊ดเหรอ
อืม
ฮะ
คิดดูดิ
เป็นตุ๊ดเหรอโอ้
เนี่ยอืม
ตุ๊ดแล้วมันดีไหม อ๋อสายสมรเป็นตุ๊ด
เวลาอย่างเงี้ย
โอ้
อืม
มันแก่ยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ยากยาก
แก่ยากก็ไม่เอาไม่ได้เหรอ
อืม หลงเส้น
แกไปทำอะไร
ช่างกิโล
ชั่งกิโล แล้วมันจะถึงกิโลง่ายไหมเนี่ย
ไม่ถึง กิโล
มันต้องรวมไว้เยอะๆใช่ไหม
ครับ อันนี้ยังไม่ถึงกิโล
อ๋อ
ขีดเดียว
กว่าจะได้เนาะ
ครับ
อาศัยรวบรวมไว้เยอะ
ถึง
ๆถึงกิโลแล้วเหรอ
ถึงเนี่ย
ไหนดูหน่อยนะ
ครับยกดูลองดู
โอ้หนักนะเนี่ย เยอะอยู่นะเนี่ยทองแดงเนี่ย เยอะโอ้ เก่งมากนะเนี่ย มืออาชีพใช่ไหม
ใช่
เป็นมืออาชีพเนาะ อาชีพอะไรชาวนาหรือชาวสวน
ต้นไม้
<laughs> ช่างไม้เหรออ้าว อ๋อช่างไม้ก็มาแกะทองแดงได้เนาะ
ได้
ช่างไม้มาทำงานเกี่ยวกับเหล็กเกี่ยวกับทองแดงโอ้ พลิกแพลงแล้วใช่ไหม ไม่เป็นสารพัดช่างดีกว่า ฮะ สารพัดช่างดีกว่านะ ทำได้หลายหลายช่างนะ ขายเสร็จเอาเงินมาแบ่งได้ไหม
อืม
โอ้ทำไมใจดีจังเลย
โอ้
ใจดีนะเนี่ย
ไปดิ
เลี้ยงข้าวสัก10 มื้อได้ไหม
เหมือนหน้าตีเลย
ฮะ
เหมือนหน้าตีเลย
เหมือนน้าตีเหรอ ตีอะไรตีหิต
ขาเด้งเด้ง
อะไรนะ
ขาเด้งเด้งขาเด้ง
อ๋อตีขาเดี้ยง
เก่ง
เก่งไหม
เก่ง
เก่งเพราะอะไรถึงเก่งทำอะไร
ปราบผู้คน
ฮะ
ปราบผู้คนเก่งๆอย่างพวก
อะไรนะไม่ยิน
ปราบ ไปปราบผู้คนเก่งๆแบบเนี้ย
ไปปราบคนเก่งๆ อ๋อ เขาอะไรใช้อะไรปราบอ่ะ
เอา
ฮะ
อืม
เขาใช้เครื่องมืออะไรปราบ
ต่อสู้อย่างนี้
ต่อสู้เลยเหรอ เครื่องไม้เครื่องมือปราบเขามีอะไรบ้างอ่ะ
ในมือ
มีมืออย่างเดียวนี่นะอ๋อเป็นมือปราบ
เนี่ย
มือปราบเอามือปราบมาเลย
อืม
<laughs> ใช้มือเลยใช่ไหม ไม่ต้องใช้เหล็กใช้ค้อนอะไรให้เสียเวลานะ
อืม
อ๋อ มีหน้าเขาเรียกมือปราบใช่ไหม ถ้าวันไหนไม่มีมือปราบได้ไหมใช้อะไรปราบอ่ะ
ใช้ปากกัด
<laughs> ใช้ปากกัดนั่นเลยเหรอ อ้าว
อืม
แล้วเวลากินข้าวอ่ะ มันจะไม่นี่เหรอ จะไม่กินแปลกๆนะรสชาติเปลี่ยนนะใช้ปากกัด
อืมไปแล้ว
แล้วถ้าเกิดเขาใช้ขาสวนมาเหรอ ไม่มีมือรับทำไงอ่ะใช้ปากรับ <laughs> ใช้ปากรับปากมันก็ ปากแตกหมดสิ อ๋อ จากที่กลายเป็นมือปราบกลายเป็นใช้ปากปราบเลยใช่ไหม <laughs> ปราบไปปราบมามือไม่มีใช่ไหม มือไม่มีเหลือแต่ปากเอาถ้าเกิดว่า
ไปเกิน
ใช้ปากปราบแล้วปากใช้งานไม่ได้ทำไงอ่ะ ใช้อะไรปราบอ่ะ
หมดแล้วหมดปากก็ไม่มีแล้ว
เอาหมดปากไม่มีแล้วเหรอเอาแล้วจะเป็นมือปราบเป็นอะไรได้ยังไงอ่ะต่อไปอ่ะ หรือว่าจะถ่ายทอดวิชาให้
ทุกสิ่งต่อไป
ลูกศิษย์เหรอแล้วใครจะรับช่วงต่อ
ไม่รู้
เอา
แล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงใช่ไหมทำไมสายสมรไม่เปลี่ยนอาชีพเลย รับช่วงต่อไม่ต้องมาเก็บหรอกทองแดงเนี่ย เอาไว้ ลองดูไหม ลองดูสักหน่อยไหม
ไม่ไหวเลย
รายได้ดีปะ มือปราบนี่มีรายได้ไหม ฮะ
อ่ะ
มีรายได้ไหม
อะไร กินเลยใช่ไหม
กินอะไรอ่ะ
ข้าวคือ
กินข้าวข้าวคลุกน้ำปลาเหรอ
อืม
อ๋อเป็นมือปราบนี่แบบ ปราบจนแบบ จนยากจนเลยใช่ไหม จนไม่มีอะไรจะกินต้องกินกับข้าวกับน้ำปลาเลยนะ
อืม
โอ้ ถ้าอย่างนี้ใครเราจะอยากเป็นอ่ะใช่ไหมล่ะ มาแกะทองแดงขายแล้วกันนะ แกะทองแดงได้เงินเยอะกว่านะผมว่านะ
ได้
อย่าไปเป็นมันเลยมือปราบ ปราบไปปราบมามือหาย เหลือแต่ปากปากก็หาย โอ้แย่นะอาชีพมือปราบเนี่ย แล้วหลายๆคนทำไมเขาอยากเป็นกันมือปราบนู่นมือปราบธรรมพเวสีมือปราบ มือปราบอินดี้มือปราบ อะไรเยอะแยะไปหมด แล้วพวกนั้นเขารวยไหมเนี่ย
เออ
รวยไหม อ๋อก็ปราบเป็นใช่ไหม อ๋อถ้าปราบเป็นก็รวยเนาะ
แล้ว
ถ้าปราบไม่เป็นก็เจ๊งใช่ไหม
รับใหม่ ใช่
ปราบไม่เป็นก็ติดหนี้ติดสินนะ ถ้าปราบเป็นก็รวยเป็นร้อยล้านพันล้านเลยนะ โอ้ มันแล้วแต่คนใช่ไหม ไม่ธรรมดาเนาะบางคนก็ ไปได้สวยบางคนก็
ไปได้เสีย
อดตาย
ไปได้เสีย
<laughs> ไปได้เสียใช่ไหม แล้วสายสมรล่ะคิดว่าจะไปได้สวยไหม
เอาไปได้นิดนึง
ฮะ
ไปได้นิดนิด
ไปได้นิดๆเหรอ
ไปได้นิด
โอ้
ไม่
ไม่ทำไมไม่หาอาชีพอื่น หรือว่าชอบอาชีพนี้ใช่ไหม ทุกวันนี้ทำอาชีพอะไรมั่ง นอกจากปอกสายทองแดงเนี่ย
เดินซื้อของ
เดินซื้อของช้อปปิ้งเหรอ ช้อปปิ้งที่ไหนอ่ะ
อะไรกัน
ฮะ
จิบช็อปจิบ จิบแล้วก็ช็อป
จิบจ็อบ
จิบช็อป
จิบช็อปไม่ใช่ gift shop เหรอ
จิบช็อปจิบ
อ๋อ gift shop นี้มันแบบพวกขายแป้งขายหวีปะ
อ่า
พวกขายที่หนีบหนีบอะไรนะไหม
มีหมด
มีหมดทุกอย่าง
จิบช็อป
อ๋อ มีหมดทุกอย่างเลยใช่ไหม มีปลาร้าก็มีเหรอ ฮะ
มีหมดนะ
มีหมดเลย
ตลาด
ปลาร้า แล้วก็แกงเห็ดก็มี อ๋อ ส้มตอกส้มตำมีหมดเลยใช่ไหม โอ้ไม่ธรรมดานะ
จิบช็อป
กิบจ็อบนี่
ช็อปช็อป
มันเป็นคู่แข่งเซเว่นใช่ไหม เซเว่นขนาดเซเว่นนั้นมีทุกอย่างอะจิบจ็อบ
มันจะเปิดในตลาดไง
อ๋อมันเปิดในตลาดใช่ไหม ชื่อร้านชื่ออะไรนะจิบจ็อบ
แล้วก็ พอ
จิบจ็อบใช่ไหม โอ้เรียกแปลกๆนะชื่อนี้ไม่เคยคุ้นเลยนะ ไม่รู้ใครตั้งมาเนี่ย
ราคาต้นทุน
คิดว่าน่าจะไปรอดไหม ร้านกิฟจ็อบหรือกิฟช็อปเนี่ย
มันก็ เป็น ครั้งครั้งไง
มันเป็นยังไงนะ
งวดเขาอะ
อะไรนะ
เป็นงวดเขา
อ๋อมันเป็นงวดงวด
เขาก็รับมาอีกที
อ๋อเขารับมาอีกที
สอง
อ๋อ
จับขึ้นรถนี่ เอาแบบ
ร้านจิ๊บจ๊อบเขารับมาอีกทีอ๋อยังไงเนาะเนี่ยเนาะ
ลดราคาต้นทุน
อะไรนะ
ลดเท่าราคาต้นทุน
รถเข้า
เท่าราคาต้นทุน
อ๋อรถเช่าราคาต้นทุน
เท่า
อ๋อรถเท่าราคาต้นทุน แล้วจะเอาอะไรแดก
ไม่
<laughs> ฮะ
มันต้องไปรับถูกกว่านั้นหนึ่ง
อืม
ไปรับเงิน
ขาย
ไปรับ อืม
ขาย ขายได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะขออย่าให้เจ๊งใช่ไหม อ๋อขาดทุนก็ช่างมันขออย่าให้เจ๊งนะ ร้านจิ๊บจ๊อบจิ๊บช็อปอะไรนี่เนาะ อืม
อะไร
แล้วเลิกงานกี่โมงเนี่ย ฮะ สายสมรทำงานถึงกี่โมงเนี่ย
4 โมงแล้ว
4 โมงครึ่ง
4 โมง
4 โมง late หน่อยไหม late ได้ไหม
นิดหน่อยได้ไหม
late ได้นิดหน่อยใช่ไหม อันนี้งาน ใครเป็นหัวหน้างานเนี่ย
เป็นเอง
เป็นเองอ๋อแต่เลิกต้องเลิก4 โมงเป๊ะเลยใช่ไหม อ๋อเลยนิดนึงก็ไม่ได้ได้ไหม ได้
ไม่ได้
เอาไม่ได้เลยเหรอโอ้4 โมงเป๊ะเลย โอ้เข้มงวดนั่นเนี่ย
เอง
ชื่อบริษัทอะไร บริษัทนี้อะไร ชื่ออะไร
ยังไม่รู้เลย
อ๋อยังไม่ได้ตั้งเหรอ เปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย ฮะ บริษัทนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
สี่ เกือบ 40ได้
เกือบ40 ปีแล้วโอ้ไม่ธรรมดา เปิดมา40 ปีแต่ไม่มีชื่อร้านใช่ไหม เอาไหมตั้งให้เอาไหม
อ่า
เอาชื่ออะไรดี ชอบชื่ออะไรอ่ะนึกก่อนนี่
ไม่ วิ่งเลย
ชอบชื่อร้านแบบไหนดีเดี๋ยวตั้งให้ เอาไหนลองเสนอมาดิ ว่าจะเอาชื่อร้านแบบไหน ลองตั้งมาสักชื่อดิ เอาดิ คิดออกไหม คิดไม่ออกเดี๋ยวตั้งให้นะ เอาชื่อ สายสมร
ผมไม่มีนี่ด้วยเหรอรายการ
อะไรดีชื่ออะไรดีนะ สายสมรรับทุบหรือถอน ของดีของไม่ดี ทุบได้ทุกอย่างทุกสิ่ง ที่ต้องการ โอ้ชื่อมันยาวไปเนาะ เดี๋ยวเอาชื่ออะไรดี
รายการมันเปิด
ชื่ออะไรดีเดี๋ยวนึกไม่ออก
อืม เลย ลง ลงแล้ว
เอาชื่อนี้แล้วกันนะเดี๋ยวตั้งให้นะ สายสมรหลอนเสมอใช่ไหม เอานะเอาสายสมรหลอนเสมอนะโอเคนะ เออโอเคโอเค เจ๋ว อ้าว ปิดแล้ว โอ้ ได้เยอะนะเนี่ยไปขายเลยไหม พาไปขายไป ขายเอาเงินมาแบ่งกันนะ เอาไหม <laughs> อันนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
ครับ
ฮะ
ช่างเป็นเหล็ก
เป็นเหล็กอ๋อ เหล็กก็ไปขายร้านเหล็กใช่ไหม ถ้าเราไปขายร้านนั่นนี่ได้ไหม เอาไปขายร้านทองได้ไหม เขาจะรับซื้อไหม
ปลา
เขาเขวี้ยงกลับเลยใช่ไหม
อืม อืม
ฮะ ถ้าเราไปขายร้านทองเขาจะว่าอะไรไหม
อ้าวก็ถือ
อ๋อเขวี้ยงเลยใช่ไหม โอ้ถ้างั้นก็ไม่ไปขายดีกว่าเนาะ
ไม่ใช่พลาสติกนะ
มันไม่ใช่พลาสติกใช่ไหม วันนี้มีของดีๆมานำเสนอไหม
ถั่วอัลมอนด์อร่อย
ถั่วอัลมอนด์ ถั่วอัลมอนด์อร่อยเหรอ โอ้ ของใช้มีไหมไม่ใช่ของกินอ่ะ อ๋อถ้าของกินก็มีถั่วอัลมอนด์มานำเสนอ มันไม่รู้เป็นยังไงถั่วอัลมอนด์ไม่เคยกิน
เนี่ย
อ๋อนี่เหรอไหน นี่เหรอกินไม่เป็น กินไม่เป็นหรอกถั่วอัลมอนด์ มันชื่อฝรั่งเกิน กินแต่ถั่วนั่นเป็น ถั่วดินน่ะที่มันอยู่ในดินน่ะ
ถั่วอะไร
ถั่วอยู่ในดินถั่วลิสงอ่ะ นั่นแหละ ขอคันเหรอ คันทำไมต้องเกาอ่ะ ไม่เกาไม่ได้เหรอ ฮะ
มันไอ้เนี่ยระคาย
อ๋อระคายเหรอผิวบอบบางเนาะ ไหนขอดูผิวหน่อยโอ้
โบย
ทาครีมยี่ห้ออะไรทำไมดำจังเลยอ่ะ
มัน
ฮะ
มันคู่กับเนี่ยพื้นดินเนี่ย
อ๋อบริเวณนี้ ทาไล่ยุงใช่ไหม แล้วยุงมันหนีไหม อ๋อแต่ยุงหนีแต่แมงวันตอมใช่ไหม
แมงวันตอม
อ๋อแมงวันมาตอมแทน อืม
มันเกิดขึ้นได้ไง
แล้วเมื่อไหร่จะแกออกได้เนี่ยออกยังออกเสร็จแล้วใช่ไหมโอ้เรียบร้อยเก่งจังเลย แล้วมีอะไรทำต่อเนี่ย อ๋อจิบกาแฟก่อนเนาะ เอา เออได้ได้ดีดีกาแฟอ๋อนี่กาน้ำร้อน ของมันต้องมีใช่ไหม
ได้2 โล
น้ำร้อนไหมเนี่ย อู้ร้อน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 ลวกปากเลยเหรอ โอ้ระวังนะ เดี๋ยวปากพองนะ อ๋อเครื่องมือพิเศษ อันนี้เป็นเครื่องมือคนแบบชนิดพิเศษใช่ไหม โอ้ไม่ธรรมดา หายากไหมเนี่ย อืม ตัดทองแดงทิ้งทำไมอ่ะไม่เอาไว้เก็บ ไว้ขาย
ตก
มันคืออะไรอ่ะ
รถซา
ฮะ
ซาเล้ง
อ๋อรถซาเล้ง รถซาเล้งทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อ้าวมันมีหลายแบบด้านนี้ ด้านข้าง ด้าน
อ๋อ มีด้านข้าง อ๋อ มีหลายแบบ เสร็จงานแล้ว ต่อไปก็จิบน้ำร้อนใช่ไหม อืมได้เวลาจิบน้ำร้อนให้ลวกปากเล่นๆใช่ไหม เป็นไงบ้างน้ำร้อน
กระปุก
ร้อนดีไหม เจ้ากระปุกนี่เหรอ
เนี่ยของ
มันในกระป๋อง
ไม่รู้มีอะไร
อืม อันนี้กินน้ำร้อนแทนข้าวใช่ไหม จิตใจอาวรณ์ลองเพลงดิลองเพลงจิตใจอาวรณ์ดิ เร็ว จะไปเรียนหนังสือเหรอ ฮะ เอา จะไปเรียนภาคค่ำใช่ไหมเนี่ยเรียนหนังสือภาคค่ำใช่ไหม หรือหนังสือออกมาเนี่ย เรียนที่โรงเรียนไหนอ่ะ ฮะ เรียนที่โรงเรียนไหน เอาใส่กระเป๋าไปเรียนใช่ไหม อ๋อถึงจะอายุจะเยอะแต่ก็คำว่าเรียนไม่มีสายใช่ไหม อ๋ออยู่ปอไหนเนี่ย
ใช่
ฮะ
ตอนนี้งงเลยเนี่ย
ปป3/8ใช่ไหม โอ้
เห็นอย่างเงี้ยเสียงดังมากเลยเนี่ย
โหเรียนอยู่ป3/8ทำไม <laughs> หน้าโคตรแก่เลย <laughs> เรียนมากี่ปีแล้วป3/8เนี่ย ไม่จบสักทีใช่ไหม
ใช่
โอ้ กะว่าจะเรียนกี่ปีนี่ถึงจะขึ้นป.6ได้เนี่ย ฮะ
สี่
4 ปี
ปี
โอ้
3-4 ปี
3-4 ปีใช่ไหมคิดว่าจะจบไหม
จบไปสิ
จบแน่นะ เดี๋ยวถ้าจบนี่จะเอาอะไรรางวัลเป็นอยากได้อะไรเดี๋ยวจะให้รางวัล เอาไหม
ดีเหมือนกัน
ถ้าเรียนจบป.6เนี่ย ตอนนี้อายุกี่ปีแล้ว
โตเป็นรูปทรง
ฮะ
ลูกมันโตอ่ะเป็น
ลูกมันโตแล้วใช่ไหม
รูปทรงเนี่ย
รูปทรงอ๋อ
แล้วเนี่ยเป็นเหลี่ยม
อ๋ออ๋อ
แบบมือจับเงี้ย
เออมือจับอย่างนี้ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ลืมแล้วตอนนี้
ลืมแล้วเหรอ
100 กว่าได้
อ๋อ100 กว่าโอ้100 กว่าสภาพนี้โอเคนะถือว่าโอเค แต่ว่าต้องเรียนให้จบนะ จบป.6 นะ
เป็นนี่เลยเหมือน
เรียนอยู่ไหน
อินเตอร์ศิลป์
อะไรนะ
อินเตอร์
อินเตอร์ศิลป์ โอ้เรียนอินเตอร์เลยเหรอ เรียนอินเตอร์เลย ต่อไปจะไปทำอะไร เก็บขวดขายต่อ
ใช่
อืม อืมขยันเนาะ เก็บขวดขาย ขายแบ่งกันนะ หมดนี้คิดว่าน่าจะขายได้กี่บาท
ครับ
ฮะ
อะไรนะ
ขายได้กี่บาทวันนี้
นี่นะครับประมาณ20 กว่า
20 กว่าบาท โอ้ ขอแบ่งสักบาทหนึ่งได้ไหม จะไปซื้อลูกอมกิน ได้ไหม โอเคไหม โอเคนะ เดี๋ยว วันหน้าเดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะ โอเคไหม วันนี้ฝนจะตกแล้วจะกลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคสวัสดีครับ